ครับ
คำถามข้อนี้คุณผู้ชมคุณริต้าทิท่าค่ะ ถามมาว่า อยากจะสอบถามอาจารย์อดัมว่าถ้าหากจะพูดว่าฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ เพราะว่าฉันเป็นคนขี้หึง จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ
ก็น่าจะพูดว่า I don't like players because I get jealous easily อันนี้จะเป็นภาษาที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงคำว่าเจ้าชู้นิดนึงนะครับ ถ้าถ้าจะเป็นคนที่มีชู้จริงๆนะครับ หมายถึงว่าเขามีความสัมพันธ์นอกพันพันธะแห่งการแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเรียกว่า adulterer adulterer เพราะว่าคำว่า adultery ก็คือล่วงประเวณีนะครับอ่าโดยที่ไม่ได้อยู่อ่าในความสัมพันธ์ของการแต่งงานนะครับ ดังนั้นอันนี้ adulterer แต่อันนี้จะแบบแรงแล้วก็เป็นทางการด้วยนะครับ แต่คำว่า player ที่เราพูดเมื่อกี้นะครับ player ที่แปลว่าผู้เล่นนะครับ ก็คือคนที่เจ้าชู้โดยที่ว่าเขาอาจจะไม่มีอ่าเพศสัมพันธ์ก็ได้ หรืออาจจะแค่แบบชอบพูดคุยกับผู้หญิง หรือว่าชอบจีบชอบอะไรอย่างเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นคนเพราะ
ค่ะ อืม
player ก็คือเล่นความรู้สึกนะครับ เล่นกับความรู้สึกของอาผู้หญิงหลายคนนะครับ ไม่ว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนก็แบบชอบ
ค่ะ หว่านเสน่ห์เช็คเรตติ้งอะไรไปทั่วๆค่ะ
ชอบจีบนะครับ <laughs> ใช่ครับอันนี้จะเป็น player แต่ก็มีอีกหลายคำที่ใช้ได้นะครับ เช่น playboy น่าจะรู้จัก playboy หรือว่า
อืม
a ladies man a womanizer a philanderer ก็มีหลายคำนะครับ หรือคำว่า
ค่ะ
flirt จริงๆ flirt เป็นทั้งกริยาแล้วก็คำนามด้วย เช่น he is a flirt เป็นคำนาม he is a flirt แต่นี้ไม่ได้แปลว่าเจ้าชู้ แค่แปลว่าชอบจีบ มักจะจีบบ่อยๆอ่ะอ่ะแล้วถ้าเป็นกริยาก็จะเป็น
อืม
he likes to flirt a lot หรืออ่าถ้าเป็นคุณศัพท์ก็จะเป็น
อืม
he is flirtatious he is very flirtatious with many women อะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้เป็นการตอบคำถามเรื่องที่บอกว่าเจ้าชู้ และถ้ามาอีกท่อนหนึ่งของคำถามที่บอกว่าแล้วเป็นคนขี้หึงค่ะอาจารย์อดัม
เอ่อในภาษาไทยคำว่าขี้หึงก็จะเฉพาะกรณีนะครับก็คืออาเรื่องของการคบหากันนะครับดังนั้นเอ่อมันแปลยากเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่มีคำเฉพาะนะครับมันจะมีคำว่าอิจฉานั่นแหละขี้อิจฉาก็คืออ่า
อืม
you get jealous easily นะครับดังนั้นเราต้องแปลอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีคำเฉพาะนะครับหรืออาจจะใช้คำว่า envious I I'm I get very envious of other people แต่อันนี้ก็จะออกแนวแบบริษยามากกว่าแบบเป็นทางการมากกว่า
อืม ค่ะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกความสัมพันธ์ฉันชู้สาวอะไรแบบนั้นค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นความความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ใช้คำว่าอ่า jealous แล้วถ้าเป็นขี้อิจฉาขี้หึงก็น่าจะเป็น
อืม
gets jealous easily นะฮะ เช่นอ่าอ่าซูชิง
ค่ะ
gets jealous of me easily because I'm so skilled เพราะว่าอดัมเก่งนะครับขี้อิจฉาอดัมนะครับ
อื ม <laughs> อ่าดิฉันตอบไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนหัวข้อโดยกระทันหันนะคะ แล้วถ้าสมมุติจะพูดอย่างนี้ล่ะคะอาจารย์อดัมว่าหวงแหนหึงหวงอะไรคำแบบนี้
อ๋ออ่าก็ใช้คำว่า possessive he is very possessive of his stuff นะครับของของเขานะฮะหรือ he is very protective protective ก็ได้นะครับ protective ก็คืออ่ามักจะปกป้องของของตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าปกป้องในที่นี้ก็คือหวงนั่นแหละ ไม่ไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืม ค่ะ ก็เป็นการพูดถึงนะคะว่าสำหรับคนที่อยากจะพูดถึงเอ่อกิริยาของอาการเจ้าชู้ แล้วก็ความรู้สึกหึงหวงเป็นภาษาอังกฤษค่ะคำถามข้อแรกเกี่ยวกับความรักค่ะอาจารย์อดัมเกิดอาการตกหลุมรักเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่รักแบบที่สมหวัง เพราะว่าคุณผู้ชมถามมาว่าคำว่าแอบรักและรักข้างเดียว ภาษาอังกฤษจะเรียกว่ายังไงดีคะ
เดี๋ยวเอาคำว่าแอบรักก่อนนะครับอ่ะแอบรักก็คือ to secretly love นะครับเพราะว่าคำว่า secret แน่นอนก็ก็คือความลับนะครับ แล้วเติม ly กลายเป็นอ่า adverb.